สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยววัดอรุณกันนะครับ วันนี้วันที่ 27 เดือน ตุลาคมนะครับปี 66 วัดอรุณนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ปรับปรุงสวยมากเลยนะครับ คนต่างชาติ เข้ามาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ อันนี้ที่ผมยืนถ่ายอยู่ตรงนี้คือท่าน้ำนะครับทางนี้เป็น แม่น้ำเจ้าพระยาที่คนขึ้นมาทาง เรือนะครับ อันนี้เป็นฝั่งทางเรือด้านหลังนะครับ วันนี้อากาศก็คือแดดไม่มีฮะดูเหมือนฟ้ามืดๆมาทางด้านนู้นฝนจะตกหรือเปล่ายังไม่ทราบนะฮะ ก็ไม่ค่อยจะมีแดดก็ดีเหมือนกันเย็นๆนะคนเที่ยวเยอะครับเนี่ยคนต่างชาติมาเที่ยวกันใส่ชุดไทยถ่ายรูปเนี่ยถ้าเราขึ้นมาจากทางฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็จะมาเจอตำแหน่งนี้ก่อนนะครับนะฮะมุมนี้ก่อนเลย อันนี้คือเนี่ยฮะที่ผมเดินมาถ่ายอยู่นี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ คิดไม่ถึงเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้คนต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็มาเที่ยววัดอรุณนี่ เรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่ ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้คนต่างชาตินิยมฮะนิยมมาเที่ยว ใส่ชุดไทยของเรา ถ่ายรูป นะ ตอนนี้มุมวิวหรืออะไรเงี้ยทางวัดนี่ได้ทำปรับปรุงที่สวยงามมากเลยผิดกับเมื่อ ก่อนเยอะนะครับ ใครที่ยังแบบว่าเคยมาวัดอรุณแล้ว เอาเป็นว่าเป็นนานอ่ะรับเป็น10 ปีนะฮะถ้ายังไม่เคยมา ก็ลองมาเที่ยวอีกก็จะจำไม่ได้แทบจะจำไม่ได้เลยว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้วัดปรับปรุงจนสวยงามนะครับ ถ้าอยู่ทางฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับนั่งเรือผ่านก็จะเห็นวัดจุดเด่นเลยนะครับ คือเจดีย์วัดอรุณเนี่ยนะครับ อันนี้คือท่าเรือนะครับท่าเรือที่จะขึ้นมาทางวัดอรุณนะครับ อยู่แม่น้ำก็สวย อันนั้น ฝนก็ตั้งเขามาเมฆดำๆจะตกหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะครับ
자, 우리 사람 많이 없으니까 네, 세계사원 맞아요.
ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปใส่ชุดไทยนะครับ อยู่ตรงด้านหน้าของวัดนะครับ จะมีร้านให้เช่าชุดไทย เยอะเป็นหลายมีหลายร้านมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ถ่ายดูด้านหลังนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ฝนก็จะมีลงเม็ดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ยังพอได้นะครับ คนต่างชาติใส่ชุดไทยสวย ก็จะมีทั้งชาวจีน แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ มากันเยอะ ทั้งอินโดมาเลเซีย เท่าที่ฟังจากภาษาที่เขาพูดกันนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสวยมากเลยนะครับ วัดอรุณของเรา มาเที่ยววัดอรุณแล้วเนี่ย คือ เรารู้สึกว่าสบายใจ สบายอารมณ์นะครับ ให้ดูบรรยากาศท่านผู้ชมก็ดูบรรยากาศกันทั่วๆไปนะครับ
My friend.
แดดไม่มีแต่ว่าลมก็โชยมาเย็นสบายดีครับอย่างนี้ก็ เที่ยวถ่าย <coughs> รูปได้สบาย ไม่เคยร้อนมาก อันนี้ถ่ายขึ้นมาถ่ายจากมุมสูง ดูจากบรรยากาศของนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ รู้สึกว่าแต่ละคนนี่ได้ใส่ชุดไทยถ่ายรูป สบายอกสบายใจกันยิ้มแย้มแจ่มใส สวยนะครับเนี่ย วัดอรุณนี่ผมก็ไม่ได้มาเป็นเรียกว่าได้แต่ผ่านนะครับแต่ก็ไม่ได้เข้ามาเป็น10 ปีนะ วันนี้เพิ่งเข้ามานะ สวยมากแตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะเลย คนมาเที่ยวกันถือว่าเต็มพื้นที่วัดเลยนะครับเนี่ยทุกมุมไม่ว่าจะเป็นด้านหลังด้านหน้าด้านข้าง ผู้นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลย แต่ถ้าเราคนไทยนะฮะถ้าพูดถึงว่าเราจะมานะครับผมแนะนำว่าเราอย่าเอารถมาดีกว่า นะครับหรือไม่ก็รถไปจอดที่ใดที่หนึ่งแล้วนั่งแท็กซี่หรือไม่ก็มาทางเรือคือเราจะได้เที่ยวได้นานนะครับ จะสะดวกกว่าเยอะครับมาที่นี่หาที่จอดยากนะครับ จุดนี้เป็นตำแหน่งที่ว่าเป็นด้านหน้าที่ เดินเข้ามาทางวัดนี้นะครับ ตรงนี้เป็นวิหารของหลวงพ่อ แจ้งวัดอรุณนะครับโบสถ์ใหญ่นะครับ ส่วนนี้เป็นด้านหน้าของวัดนะครับเนี่ยฮะจะมีร้านค้าให้เช่าชุดเนี่ยนะฮะ เยอะมากเลย ถ้าเราขับรถมาเนี่ยฮะซอยนี้คือด้านนอกเนี่ยเขาจะให้จอดอยู่ข้างทางแต่ว่ามันจะหาที่จอดยาก ถ้าแนะนำก็คืออย่าเอารถมาดีกว่านะครับ ร้านเช่าชุด ตอนนี้แดดมาอ่อนแล้วครับ ฝนไปแล้วไม่มีฝน อันนี้เป็นจุดซื้อบัตรนะครับถ้าคนต่างชาติก็จะมาต้องซื้อบัตรตรงนี้นะครับเข้าคนละ100 บาทแต่คนไทยเราเข้าฟรีนะครับ อันนี้เป็นจุดทางเข้าเลยฮะ ที่เรานำรถมาเราก็ต้องมาเข้าตรงนี้นะครับก็จะมีทางออก2ทางนะครับ เมื่อกี้มามืด ฟ้ามืดมาตอนนี้ สว่างแล้วนะครับ พระอาทิตย์เห็นพระอาทิตย์แล้ว แดดมาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ